เอาละครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่เกม Reign of Dragon นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูอัปเดตกันล่าสุดนะครับผมซึ่งมันจะเรียกว่าใหญ่ไหมมันก็ก็จะพอเรียกว่าใหญ่นิดหนึ่งนะ <laughs> นิดหนึ่งนะครับผมโอเค ใน patch นี้นะครับผมที่อัปเดตมาใหม่นะค่อนข้างที่จะทำให้เราเนี่ยต้องเดินยากสักนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันจะมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาถือว่าเยอะนะแค่นิดเดียวก็ถือว่าเยอะนะครับผมเพราะว่าเราตามไม่ทันจริงๆนะครับผมอ่ะอันดับแรกนะครับผมอันดับแรกที่เราจะพูดถึงกันนั่นเองก็คือ dungeon ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมมาดูที่หน้าตา dungeon ก่อนดีกว่านะครับไปที่รายวันนะครับผมมันเป็นบอสนะครับผมจับจับทีมล่าบอสจัดทีมหรือเปล่าต้องจัดทีมแล้วจับทีมล่าบอสประมาณนี้นะครับผมตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะครับผมในหน้าของเอ่อบอสธรรมดานะจะไม่มีอะไรนะผมก็ยังไม่ได้มีอะไรไม่มีอะไรเพิ่มเติมประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคส่วนต่อมานะไปดูที่ฝันร้ายนะครับผมนี่นะครับผมฝันร้ายนะครับผมก็มีการอัปเดตตัวละครใหม่นะครับเป็นตัวเขาเรียกว่าอัปเดตบอสใหม่นะครับผมบอสเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมตรงนี้ก็เข้ามาใหม่ก็พร้อมกับอุปกรณ์วัสดุวัตถุดิบอ่ามาใหม่นะครับผมเห็นไหมสีฟ้าๆนะครับผมให้เราสังเกตเห็นไหมโอ้เขางูเขี้ยวงูอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบอสตัวนี้มีชื่อว่างูพิษนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นการ modify จากตัวละครเก่านะครับคือตัวนี้นะครับผมอสรพิษนะครับผมงูพิษกับอสรพิษมันต่างกันชะไหน <laughs> โอ้โหนะก็รูปลักษณ์ที่แตกต่างขึ้นมาอีกนิดนึงนะมันมันไม่ต่างหรอกแต่ว่ามันเป็นเปลี่ยนสีนะครับเป็นการเอาไปย้อมสีนะครับย้อมแมวมานั่นเองครับผมย้อมแมวมาดังนั้นตัวนี้ละครตัวตัวละครนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับผมตัวนี้ก็สู้ได้นะครับผมถามว่าสู้ยากกว่าไหมผมว่าหงส่วนใหญ่คนจะพูดกันนะไม่ว่าจะเป็นคนที่ในกลุ่มที่เรารู้จักแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าตัวเนี้ยสู้ง่ายกว่าหงนะครับผมแล้ว drop ของได้ดีกว่านะก็ประมาณนี้เนาะก็คือหงเนี่ยมันจะอึดกว่านะแล้วเป็น damage เวทใช่ไหมมันจะปล่อยแบบทำซีซีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้ก็จะปล่อยลูกงูอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเหมือนที่เราเคยสู้เนาะแต่ว่า damage ของมันก็โอเคเราก็สามารถสู้กันได้นะครับผมอืมก็โอเคนะครับผมพอจะพอจะสู้ได้อะไรอย่างงี้นะครับผมแต่ตัวอสรพิษนะผมก็ถ้าเป็นในสมัยก่อนที่เราเพิ่งเล่นแรกๆนะผมถือว่าเป็นตัวที่เล่นยากเนาะเพราะว่ามันจะปล่อยลูกน้องมาด้วยปล่อยเหมือนกับงูน้อยอะไรอย่างงี้นะครับผมก็โอเคก็พอผ่านไปได้นะสมัยก่อนเนาะตอนที่เราเป็นแบบเวลน้อยอะไรอย่างงี้นะเวลน้อยนะครับผมอ่ะพอตรงนี้เราก็มาดูที่หน้าตาของไอเทมใหม่นะครับผมที่อัปเดตเข้ามาด้วยซึ่งเขาไม่ได้บอกเรานะครับผมนะผมผมว่าไม่ได้บอกนะเขาบอกแค่สองอย่างว่ามีบอสแล้วก็มีตัวละครใหม่นะครับผม ทาง FanPage ไม่ได้บอกนะ คราวนี้เรามาดูที่ตรงนี้ดีกว่า มันจะเป็นสิ่งที่ต้อง เขาเรียกว่ามันจะเป็นสิ่งที่มาพร้อมกันนะครับผม ใช่ ในเมื่อมีงูมาใหม่ใช่ไหม บอสมาใหม่ ไอเทมที่ drop ก็ต้องเป็นของใหม่ ตามด้วยไอเทมใหม่นั่นเองครับผม ไอเทมที่ drop ก็คือไอพวกวัตถุดิบอะ อืม ไปที่โรงหลอมนะครับผม หล่อหลอมนะจ๊ะ เอ่อ มาที่หลอมยุทธภัณฑ์นะครับผม ปิดตรงนี้ไปเลือกที่อุปกรณ์นะครับผม ปึ๊บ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  มันจะมีหมวกเพลิงอัคนีอัคอัคคีอะไรอัคนีอะหางนกยุงอะไร นี่คือโซนนกยุงนะครับผม มาที่โซนตรงนี้นะครับผม เป็นโซนกระบี่งูนะครับผม มีงู มีงูพิษ งูพิษ งูพิษนะครับผม โอเค ตรงนี้ครับผม ว้าว สวยไหมครับผม สวยนะ ถามว่าตอนแรกผมดูเนี่ย ดาบของหงส์เนี่ย ผมก็ว่าสวยแล้วนะครับผม มาเป็นกระบี่นะครับผม มันจะดูเรียวสวยนะครับผม โอเค อันนี้คือดาบนะ เป็นทรงดาบเลยนะครับผม นี่คือทรงดาบเนาะ เป็นอย่างงี้นะผมก็ว่าสวยแล้วนะ สีก็โอเค ผมชอบสีเขียวมากๆนะครับผม แล้วคราวนี้มาเจอแบบสีฟ้าครามนะครับผม สวยมากๆเลยนะครับผม ตรงนี้ก็รูปลักษณ์ที่ดูเท่ขึ้นไปอีกเนาะ มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นกระ กระบี่ใช่ไหม เป็นกระบี่เนาะ มันจะเรียวเล็กใช่ไหมครับผม สวยดีนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นชุดเกราะนะครับผม เป็นรูปสิงโตนะครับผม ใช่ไหม ไอ้ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นสิงโตนะ ไอ้ตรงหน้าอกนะครับผม ก็ไม่แน่ใจเนาะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ก็น่าจะสิงอะเนาะ น่าจะสิง ส่วนใหญ่ก็สิงโตอะเนาะ โอเค มาดูที่ตรงนี้ครับ พัดนะครับผม ของทางสายเมดของเรานะครับผม ก็จะเป็นปีกนกเช่นเดิมนะ อันนี้มันเป็นขนนกยุงใช่ไหม ขนนก ขน <laughs> ขนหงส์ เออ อันนี้ก็เป็นเหมือนปีกมาทั้งปีกเลย ไม่เอาขน ไม่เอาขนนะ เอาเป็นปีกเลย ต่อมาครับผม เป็นหมวก โคตรเท่ครับผม คือหมวกปกติผมว่าอันนี้แม่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้หมวกของหงส์เนี่ยมันเหมือนกับวาคิลี่อ่ะ หมวกวาคิลี่ หมวกปีกนกใช่ไหม หมวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่คราวนี้หมวกอันนี้แบบสิงโตครับผม แบบมาสิงโตเลยเห็นไหมครับผม มีขน มีพังผืนคออะไรเงี้ยประมาณนี้เนาะ เออ <laughs> มันเป็น เป็นขนแบบออกไปข้างหลังนะครับผม มันดูเหมือนกับนักรบแบบป่าเถื่อนเนาะ นักรบแบบพวกไอ้ เขาเรียกว่าไงอะ พวกวาฮัลล่า พวกอะไรเงี้ย พวกแบบป่าเถื่อนหน่อยนึงอะไรเงี้ยนะ แบบดิบเถื่อนอะไรเงี้ยนะ เออ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม สวยดีครับ สวยดี ซึ่งตรงนี้ทรัพยากรจะใช้ไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับผม สำหรับพูดไฟนะ ก็ค่อนข้างเยอะนะ ส่วนตัวผมเป็นคนที่บอกเลยว่า drop พวกนี้นะ มันก็ drop ได้น้อยอยู่แล้วใช่ไหม เราไปหาแลกมาก็น้อยนะครับผม มัน มันหมดเร็วมากเลยนะครับ สำหรับพูดไฟนะครับผม เอ่อครับผม ต่อมานะครับผม เราจะมาพูดถึงตัวละครที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม คือตัวละครเซียงอี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวละครนี้ครับผม เซียงอีเซียงอีนะครับผม เซียงอีนะครับผม <laughs> ตัวละครตัวนี้นะครับผม ซึ่งเป็นตัวละครที่ติด meta ในไต้หวันนั่นเองนะครับผม ดังนั้น เออ น่าปั้นไหมผมว่าก็น่าปั้นนะ ใช้ได้ยาวๆนะตัวนี้นะครับผม ก็สักพักใหญ่ๆนะครับผม สำหรับคนที่ไม่มีนะครับ ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับผม ก็ใช้ตัวเหรียญโป๋ไปก่อนนะครับผม ไอตัวหมัดนะครับ ใช้ไปก่อนเลยนะครับผม อืม ส่วนตัวผมยังไม่ได้เลยเห็นไหม <laughs> ตัวนี้นะครับผม เขาก็ตัดปัญหาโดยการไม่ใส่เสียงพูดเข้าไป เสียงพากย์เข้าไปนะครับ ก็ดูดีกว่ากันนะครับผม ดีกว่าเป็นภาษาจีนใช่ไหม เขาไม่มีคนพากย์แล้วนะครับผม โอเค ตรงนี้ประวัติ ก็บางทีมันก็แปลมาดี บางทีก็แปลไม่ดีเหมือนกันนะ ผมก็ไม่ค่อยอยากไปวุ่นวายนะครับผม โอเค อย่างที่ว่าไป skill พวกนี้ดีหมดนะครับผม สนุกแน่นอนนะครับ รู้สึกว่าจะโกงอยู่นะ โกงอยู่นะครับผม อึดด้วยนะครับ เป็นตัวที่อึดพอๆเลยนะครับผม พอสมควรว่างั้นเถอะนะครับ น่าเล่นนะ ตัวนี้เป็นตัว meta นะ น่าลองลองเล่นดูนะครับผม ลองปั้นดีๆน่าจะโอเคนะครับผม แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็เล่นตัวเหรียญผัวไปนะครับผม มันจะโอเคกว่าเหมือนกันนะครับผม เพราะเราปั้นมาไกลใช่ไหม เราก็เสียดายใช่ไหมครับผม เล่นไปก่อนนะครับ ตัวนี้ค่อยๆปั้นทีหลังก็ได้นะครับผม เผลอๆตัว meta ใหม่อาจจะเข้าไม่นานนี้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมไปเช็คดูในทางไต้หวันนะครับผม ว่ามีตัวละครที่น่าสนใจเข้ามาอีกไหม ตัวละครตัวนี้นะครับผมเคยพูดถึงในคลิปก่อนๆมาแล้วนะครับผม คลิปรีวิวตัวละครตัวนี้นะครับผม เซียงหวีอะไรเนี่ยตัวนี้นะครับผม เป็นตัวละครที่มี skill auto ที่บอกได้เลยว่ากวนและโกงมากๆเลยนะครับผม มันค่อนข้างที่จะดูโกงนะครับผม skill ตรงนี้ก็คือหอกงูพิษเนี่ยครับผม เนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้ครับผม ใช่ไหมดูดิผมเลยปุ๊บเอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่เปล่า <laughs> ศัตรูหรือเปล่านะผม อันนี้เป็น skill ตรงนี้จะเพิ่มป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะคล้ายๆกับคล้ายๆ skill ของไอ้เมิ่งหลอดเมิ่งนะครับผมหลอดเมิ่งโดดโดดลงอะไรเงี้ย เอ่อเพิ่ม damage สามสิบหนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ น่าจะ skill นี้ครับผม อืม ก็สามารถปล่อยพลังนั้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็เป็น skill ที่ดีนะครับผม skill ที่ดี ก็ประมาณว่าถ้าเกิดเราเนี่ยทำสามารถติดคีใช่ไหมมันก็สามารถหมุนควงไปเรื่อยๆครับผม ถ้าเกิดตัวละครเราติดคี skill นี้ก็ถูกใช้ไปเรื่อยๆนะครับผมค่อนข้างที่จะโกงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม เอ่อแต่ไม่แน่ใจว่ามี ซี ซี แบบนั้นไหมเราไม่ได้อ่านเต็มที่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าผมไปตีบอสนะครับบอสตัวละครใหม่นะครับ ก็คือบอสงูพิษนะครับผมว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับผม โอเคไปดูกันเลยนะครับผม
ถ้าไม่ไหวก็ถอยไป
เออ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 เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผม ก็ดูกันมาแล้วเนาะว่าบอสมันเป็นยังไงมันสู้ง่ายไหมนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามได้นะครับผม อ่าโอเค บ๊ายบายครับผม
<laughs>
Shut up.